เมื่อเช้ามีใครได้ brainrot ฟรีไหมน่าจะไม่มีมั้งคนไทยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเช้าเกินนะครับผมลุกไม่ไหวผู้พัฒนาเขาแจกตอนตี 5ครับน่าจะเป็นตี 5บ้านเราถ้าผมดูเวลาไม่ผิดนะครับเขาบอกเลยว่าจะได้ brainrot ที่ว่าเป็น limited อ่ะคนละ2ตัวไม่รู้ว่ามันฟาร์มเงินให้เท่าไหร่นะผู้พัฒนาเขาไม่ได้บอกตรงนี้ผมก็เลยไม่ได้อยู่ไงเพื่อนๆถ้าแบบผู้พัฒนาเขาบอกว่าโอเคตัวที่คุณจะได้เนี่ยให้เงินเท่าไหร่ต่อวิแล้วมันเยอะสำหรับผมเนี่ยผมก็จะอยู่นะครับผมแต่อันนี้คือผู้พัฒนาเขาไม่ได้บอกก็เลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารออัปเดตใหญ่ก็แล้วกันนะครับผมและอัปเดตใหญ่วันเสาร์นี้ครับคิดว่าน่าจะมี rebirth ใหม่มาเพิ่มเพราะว่ามันไม่มีมานานแล้วนะครับผม rebirth 16ครับคิดว่าเท่าไหร่จะใช้เงินเนี่ยต่ำๆก็600 trillion up นะครับเก็บกันตาเหลือกอีกแล้วเรา <laughs> ตอนนี้มี20 trillion แล้วนะครับเพิ่งเริ่มเก็บครับเพราะผมจะเอาไปขโมยไม่ได้แล้วต่อจากนี้คือต้องเป็น ID สำรองนะเพื่อนๆอ๋อวันนี้มันดิวผู้พันวันอังคารด้วยนี่หว่าใช่ป่ะใช่ดิทุกคนมันเป็นวันที่ผู้พัฒนาจะแจกอีเวนต์ทาโก้นะครับผมเขาเลยแจกตัว limited 2ตัวตรงกับวันอังคารของบ้านคุณแซมมี่นะครับผมใช่ไม่ผิดหรอกนะครับผมโอเควางกับดักไปมีคนมาแล้วใครมันยกอุ้ยยกอะไรเนี่ยอ๋อยกช้างเพื่อนไม่เอาชั้น2อ่ะชั้น3ก็ได้นะทำไมเอาช้างอ่ะไม่เป็นไรเอาช้างไปได้แต่ว่าอย่าเอาฉลามก็แล้วกันนะครับผมไม่ให้ฉลามนะให้ได้ทุกตัวยกเว้นฉลามนะครับผมเพราะว่าผมต้องใช้ในการ rebirth นะครับไปได้ปะเนี่ยน่าจะไปไม่ได้มั้งโอเค <laughs> มีเวลาต้องนานทำไมไม่เดินกลับบ้านน่ะผมจะ rebirth 13ด้วยนะครับผม13หรือ12เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมน่าจะ12หรือเปล่าโอเค rebirth 10เอ้ย11นะครับผมไม่ถูกเลย <laughs> rebirth 11ครับขยายช่องจะได้มีช่องเก็บของในอัปเดตนี้ด้วยเฮ้ยหมอนี่ว่ายทวนน้ำอย่างปลาแซลมอนทำได้ไงเนี่ยเพื่อนดูดิเขาไม่ได้ยกนะครับผมแต่ว่าเขากำลังว่ายน้ำอยู่เหมือนกับตัวที่เขากำลังขโมยอยู่นะตอนนี้ครับ <laughs> ทำได้ไงวะคือมันบั๊กหรืออะไรหรือเป็นท่าน่าจะเป็นท่าหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ Roblox เขาเปิดให้ทุกคนสามารถทำท่าได้นะครับผมปกติเนี่ยมันจะเป็นแต่ของ Roblox ก็คือ content creator นะครับผมเป็น creator สามารถสร้างได้แล้วนะครับก็สร้างท่าต่างๆเองได้เพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นท่าที่เขาไปซื้อมาแต่ห้องนี้มันไม่มีอะไรให้เราขโมยเลยเพราะฉะนั้นขอโทษด้วยนะเพื่อนนะเราต้องออกไปก่อนนะครับผมอะไรวะเปลี่ยนมา5ห้องแล้วนะครับผมไม่มีใครมีของดีๆบ้างเลยเหรอถ้าไม่มีของดีผมก็จะต้องออกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเพื่อนเวลาเราจะเข้ามาขโมยใครเนี่ยมันควรจะมีอะไรติดตัวมานิดนึงครับผมไม่ใช่มาแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งนะ <laughs> <laughs> มันเป็นอะไรเนี่ย จู่ๆก็ชักกระตุกนะครับผม <laughs> ร่างแยกชักกระตุกไปแล้วนะครับผมเอาหลังนี้ดีกว่าหลังนี้ได้อยู่ครับผมจะเอาในส่วนของคาปีทาโก้ก็แล้วกันนะครับ60วิโอเคเราเข้าไปแบบเนียนๆนะครับรอเวลาผมซื้อกับดักมาแล้วก็วางไปนะครับ อีกอันหนึ่งตรงนี้ เฮ้ยอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ อย่าเหยียบนะขยับเท่ากับเหยียบกับดักนะครับโอเค10 9 8 7 6 5ยกเลย4 3 2อุ้ยโอ้โห ออกเลยเหรอ อะไรเนี่ยรีบออกจังเลยเฮ้ยฝั่งตรงข้ามเราทุกคนได้นะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยกี่วิวะ เหลือกี่วิแล้ว10วิใช่ไหมโอเคผมวางป้อมปืนแล้วก็ใครมันยกบ้านเราวะเนี่ยโอเคเนียนไว้เนียนไว้เนียนไว้นะครับผมเอานี่ดิยินหยางได้ไหมเพื่อน2 1อุ้ยอุ้ยโอ้โหมันเหยียบแล้วครับเจ้าของบ้าน เอาไม่ใช่เจ้าของบ้านนี่ว่าเจ้าของบ้านเขาล่องหนน่าจะกันชั้น2มั้งเมื่อกี้ นี่ไงมาแล้วนะครับ ผมมาแล้วผมมาแล้ว3 2 1 0ไปเจ็ดโอ้โห ช้าอีกแล้วเราคือ ผมกันบ้านตัวเองเวลามันแบบคาบเส้นนะครับผมห่างจากเขาไม่มาก <laughs> เบคอนถึงขั้น reset เลยตีหน่อยโอเค มาเจอห้องอะไรอีกแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอ๋อนี่มี secret ครับแต่ว่าอยู่ชั้น3นะครับผม เราจะเอาได้ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้องลองดู ลองเสี่ยงดวงดูเผื่อมันจะได้นะครับผม วางไปเลยป้อมปืนแล้วก็ลูกบอลดิสโก้ไปโอเคเรียบร้อยเหยียบแบบง่ายๆ35วิครับเฮ้ย เหมือนว่าเจ้าของบ้านจะมาหรือเปล่า ให้เนี่ย ดูสิ ใช่ไหมใช่ดิ อ๋อมีหลายคนนะครับ1 2 3 3คนเลยเนี่ยผมจะสู้ยังไงวะเนี่ย3คนเลยนะครับงั้นเอ้ยไม่ได้ เราจะต้องวางป้อมปืนชั้น2ก่อนแล้วค่อยขึ้นมาแต่ว่ามันจะช้านะครับผมงั้นเดี๋ยวเราใช้ในส่วนของกับดัก วางไว้นะครับแล้วก็ป้อมปืนไป ได้ไหม ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยดูสิขัดไปครับผมขัดไปครับยกยกยก ไม่น่าจะได้แล้วมั้งไม่น่าจะได้แล้วอย่างนี้เยอะจัดนะครับผม ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เอาดิโอ้โหพอยกได้แล้วก็ ลงไปไม่ได้นะครับผมตีทีเพื่อน อ่ะใครอ๋อเป็นรถก๊อตนะครับคิดว่าแต่ secret ติด buff ลาวาเอาเลยตามบายเลยถ้างั้นน่ะกลับมากันบ้านตัวเองดีกว่าผมว่าถ้าผู้พัฒนาจะเพิ่มในส่วนของระบบจับคู่ให้มันเจอคนที่แบบอยู่ rank เดียวกันก็คือ rebirth ขั้นเดียวกันหรือไม่มีตัว brainrot เยอะๆหน่อยมาเจอ brainrot แบบระดับเดียวกันเยอะๆอย่างเงี้ยจะดีมากเลยนะครับผมโอ้โห พอบ่นปุ๊บก็เจอของดีเลยนะครับผมแต่ว่าอีกนานเลยครับเพราะฉะนั้นกลับมากันบ้านตัวเองแป๊บหนึ่งนะครับผมเพื่อผมจะเจอเครื่อง warp ไหมวะ กลัวโดนเครื่องวาร์ปอะ น่าจะไม่โดนหรอกมั้งเพราะว่าหลายคนอยู่นะครับผม2 1ไปครับไปครับผมเหยียบได้ไหมได้แล้วก็มาตรงนี้ไม่มีใครออกได้ใช่ไหมโอเค เราก็มาเฝ้าบ้านข้างๆกันต่อเลยนะครับผมชั้น3ก็มีแต่ผมไม่เอาหรอกผมเอาชั้น2ก็แล้วกันจริงๆชั้น1เนี่ยจะง่ายกว่านะครับแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเหยียบชั้น1อ่ะหรือไม่ก็ชั้น2ถ้าเป็นผมผมจะกันชั้น2เพราะว่ามันสามารถกันชั้น3ได้แล้วก็ชั้น1ได้นะปึ๊บล่องหนไว้ถ้าผมจะวางป้อมปืนคิดว่าไม่น่าจะได้ครับเราจะต้องยกแล้ววิ่งเลยนะครับผมหลังนี้เอาตัวนี้แล้วกันตัวแรก 2.4 ล้านไม่ใช่ว่ามันเงินเยอะนะคือมันยกง่ายสุดแล้วนะครับผมถ้าจะเอาตัวในเนี่ยมันออกยากครับยินหยางอย่างเงี้ยนะครับพี่วานติดยินหยางก็ไม่เอานะครับผมหรือจะเป็นตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวนี้แหละยกปุ๊บแล้วก็ออกง่ายๆใกล้ๆประตูนะครับผมใกล้บ้านเราด้วยเฮ้ยได้ว่ะจริงๆออกไปวางป้อมปืนกลางบ้านก่อนก็ได้นะ เราค่อยกลับเข้ามาใหม่ได้ไหม ออกไปวางป้อมปืนก่อนนะครับผม นี่วางตรงนี้ครับทุกคนเดี๋ยวผมวางกับดักไว้ด้วยตรงนี้นะครับผมโอเค กี่วิ30วิเราก็วางป้อมปืนไปเลยตรงนี้อันนี้แผนผม <laughs> เฮ้ยเจ้าของบ้านมะเนี่ย วางป้อมปืนข้างๆนะครับเราเข้าไปเลย ป๊าบลองหุ่นไว้ลองหุ่นไว้อย่าเพิ่งออกนะเจ้าของบ้านใจเย็นๆนะครับผมอย่าเพิ่งออกนะครับเจ้าของบ้านเขาน่าจะไม่ออกง่ายคือเขาก็เล็งบ้านเราอยู่เหมือนกันเราก็เล็งบ้านเขาเจ้ากันอีกแล้วนะครับผม9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปครับไปครับผมไปครับป้อมปืนผมอุ้ยโดนตีป้อมปืนผมโดนตีแต่ว่าโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันสไลด์มาแต่ไกลเลย เฮ้ยเมื่อกี้เกือบได้แล้วนะเอาวิกันบ้านตัวเองกันบ้านตัวเองด้วยตั้งสติดีๆตั้งสติดีๆก่อนสตาร์ทฮึบดิสโก้ไปครับโอเคได้ใช่ไหม น่าจะได้แหละเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีคนใช้ bug ด้วยไม่รู้มาด้วยกันป่ะนะครับมันสามารถใช้ bug ได้นะเพื่อนๆ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันสามารถยกชั้น3แล้วทะลุออกมาชั้น2ตรงนี้ได้ก็คือใช้ bug นะครับเว็บสลิงเกอร์เนี่ยมันทำ bug ดึงได้โอเคบ้านเรายังปลอดภัยดีกลับมาหลังนี้ต่อสงสัยเมื่อกี้ผมรีบวางป้อมปืนไปนะครับ เราจะต้องวางป้อมปืนเฮ้ยหรือว่าผมจะวางตรงนี้ดีวะ วางใส่ร้านค้ามันน่าจะยิงถึงอยู่มั้ง คือเพราะว่าใส่ร้านค้าเขาจะได้ตียากๆหน่อยนะครับแล้วรอบนี้เราจะต้องตัดสินใจเลือกครับว่าระหว่างกันบ้านตัวเองกับขโมยเอาไงดีทุกคนเวลามันเท่ากันนะครับ เฮ้ย ถ้าผมไปขโมยแล้วกลับมากันไม่ทันเหรอวะโดน <laughs> เอาไง เราจะเสี่ยงดูไหมจริงๆไม่อยากเสี่ยงนะผมว่าผมน่าจะมาไม่ถึงอะน่าจะโดนขัดก่อน งั้นกันบ้านตัวเองก่อนก็แล้วกันนะครับ กันบ้านตัวเองแล้วสลับไป ลองดูเผื่อแบบจะมีคนขัดเจ้าของบ้านไว้ไงเผื่อเขาจะเหยียบไม่ทันนะครับมันห่างกันไม่กี่วิเอง เตรียมตัวเหยียบครับผมเหยียบครับโอเคเหยียบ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 แล้วก็วับปุ๊บทันไหมโอ้ไม่ทันครับ170วินะครับผมบ้านเราเท่าไหร่วะ บ้านเรา140โอเครอบนี้ได้ครับรอบนี้คือกันบ้านตัวเองแล้วก็กลับไปขโมยบ้านเขา เฮ้ยมันจะมีคนได้หมึกว่ะทุกคนแต่ขอโทษทีครับผมมันชอบขัดคนอื่นนะ <laughs> เขาน่าจะแขนเราแล้วหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน มีผู้เล่นเพิ่มเข้ามาอีกหลังหนึ่งหมึกหลังนี้120 วิ ก็พอๆกับบ้านผมอะบ้านผมก็100 วิมั้งอ๋อบ้านเราหมดก่อนเฮ้ยหรือว่าเราจะเอาหลังนี้ดี หลังนี้กับหลังนี้น่าจะเท่ากันมั้งเวลาทุกคนแต่หลังนี้คิดว่าน่าจะขโมยง่ายกว่าเพราะว่ามีแค่2ชั้น rebirth ยังไม่ไกลมากนะครับผมอันนี้ rebirth ชั้น3แล้วไง มันยกแล้วมันยกแล้วป้อมปืนผมยิงโอเค รอเย็บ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 โอเคได้ไหม ได้แหละน่าจะได้แหละโอเคกันได้นะครับผมทีนี้เรา warp ไปเลยครับ warp ไปแล้วก็ล่องหนไว้นะครับผมเหลือ10 วิเอาเจ้าของบ้านวางป้อมปืนแล้วนะครับยังไงดีว่าเรา เอาไงดี วางป้อมปืนสวนตรงนี้ได้ไหม อาจจะได้อยู่เลยมั้งอยู่เนี้ย รอครับ5 4 3 2 1 0ไปแล้วเว้ยติดตันติดตันติดโอ้โห โดน เมนูซ่าไข่วะเมื่อกี้มันโดนพอดีนะครับผมไม่งั้นวิ่งฉิวไปแล้วเนี่ย เอา เฮ้ย หลังนี้หมึกหายไปไหนอะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาโมโหกดขายหมึกทิ้งหรือว่าหมึกโดนไปแล้ว ไม่น่าจะโดนนะเพราะว่าเขากันได้อยู่นะครับ หรือคนอื่นขโมยคนอื่นขโมยแล้วแบบขโมยเสร็จปุ๊บกดออกเลยนะครับผม <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นครับ5 4 3 2เตรียมตัวขัดไปโอเคเฮ้ยโดนป้อมปืนโอ้ยอุ้ยอุ้ยได้บอกได้ไหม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  โอเคยังปลอดภัยดีใช่ไหมครับผมโอเคยังปลอดภัยดีทุกคน น่าจะไม่มีใครหลุดไปเมื่อสักครู่นี้ทีนี้ผมวางป้อมปืนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาหลังนี้ต่อครับ20 วิเมื่อสักครู่นี้หมึกโดนไปแล้วเพราะฉะนั้นเราขโมยไม่ได้แล้วนะครับต้องขโมยหลังนี้หลังนั้นไม่มีอะไรให้ขโมยแล้วใครจะไปรู้แผนการของเราคือยกแล้วก็วิ่งไปหาป้อมปืนนะครับผมพอเขาใช้ดาบยูนิคอร์นปั๊บเขาก็จะติดกับดักเจอป้อมปืนเรายิงเพราะป้อมปืนเราวางแอบตรงลุงนะครับมันตียากอยู่นะขัดยากอยู่5 4 3 2 1 0ไปแล้วครับโอ้ยโอ้ย มัน ทุกคนมันเสี้ยววิจริงเมื่อกี้ มันเสี้ยววิจริงๆนะครับ มันติดประตูถ้ายกก่อนผมกลัวดิสโก้ไงเพราะว่าดิสโก้เมื่อกี้เขาขัดดิสโก้ไปแล้วนะเพราะว่าคนข้างๆเราโดนดิสโก้ไปนะครับผมดูเหมือนว่านี่จะเป็นการดวลกัน 1-1 นะ คือเจ้าของบ้านหลังนี้เขาก็ไม่ยอมออกนะครับผมก็ไม่ออกเอาดิมา <laughs> ขโมยจนกว่าจะได้อะให้มันรู้กันไปว่าใครจะได้นะครับผมคือต่างคนต่างไม่ออกและที่เหลือนี่คือมาแต่ตัวก็รอขโมยอย่างเดียวกำไรของคนที่มาแต่ตัวจริงๆในรอบนี้ <laughs> ในรอบนี้มันใช้แผนสวาปครับทุกคนเฮ้ยมันรอวาร์ปผมว่ะ ผมจะต้องกันชั้นอื่นนะดิ ไม่ได้ครับเราจะต้องกันชั้นนี้นะครับผมโอเคเหยียบไปได้ไหม ได้ โอเคไม่มีใครออกได้ดีนะผมไม่โดนนะครับผมรู้ทันเพราะว่าเห็นป้อมปืนด้านหลังไงแล้วก็มีกับดักนะครับถัดมาก็เหมือนเดิมเหลี่ยมเดิมครับ <laughs> เอ้ยลืมวางป้อมปืนเดี๋ยว วาร์ปออกไปก่อนเราจะต้องวางป้อมปืนก่อนผมลืมเอาใหม่เวลายังได้อยู่30วิวางป้อมปืนยัดคุณลุงไปมาแล้วครับผม5 4 3 2 1 0ผมยกไปแล้วไปผมไปแล้วผมไปรอบนี้ ผมได้ <laughs> เราทำได้ 2.4 ล้านต่อวิครับผมเป็นการดวลกัน 1-1 ที่สุดยอดมากเพื่อนเดี๋ยวอันนี้จะเอาไปไว้ให้ ID หลักนะครับผมเอาไปใช้ฟาร์มเพราะว่าให้เงินเยอะอยู่ 2.4 ล้าน <laughs> ผมบอกแล้วยกจนกว่าจะได้อ่ะผมไม่ออกเขาก็ไม่ออกนะครับผมถ้าเขาไม่ออกผมก็ไม่ออกสุดท้ายเราออกเพราะว่าเรายกได้ครับ